Atier Wellness and Surgery
ได้รับรางวัล
ยอดการใช้ Morpheus สูงที่สุดในประเทศไทย สวัสดีครับหมอลิ้งครับ
หมอเลี้ยวครับ
Walk One Day with Atier วันนี้นะครับผมจะพามาชมบรรยากาศในงาน
InMode Family นะครับ Thailand by เอ เอฟ เอ็น ครั้งที่ สาม ครับ
ซึ่งงานนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อให้คลินิกนะครับผมที่มียอดการใช้ Morpheus สูงที่สุดในประเทศไทยมาร่วมงานกันครับ
และแน่นอนครับว่า Atier ของพวกเรานะครับก็ได้รับรางวัลในงานนี้ด้วยครับ
ใช่แล้วครับ
และในงานนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ไปเลยครับ
นี่เราแอบลงมาจากงานข้างบนนะครับ วันนี้มีงาน InMode ที่เป็นงานรับรางวัล
อืม InMode ข้างบน
แล้วก็มีเลคเชอร์ที่มี international speaker มาพูดเยอะมาก ข้างล่างเนี่ยนะครับมันมีงาน MCAS ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ผมก็เลยแอบมาดูก่อนนะครับ มาดูซุ้มของ InMode แล้วก็จริงๆมีอีกหลายหลายแบรนด์มาก จะบอกว่าปีที่แล้วได้มาพูดงานนี้ด้วยนะ ได้พูดอยู่ปีนึง
<laughs> แล้วปีนี้
อาทิตย์ ปีนี้ไม่ได้พูด ปีนี้มาเป็นผู้รับชมแล้วนะครับคนเนี่ยอาจจะเริ่มรู้จัก
อ่า
Morpheus มากขึ้นแล้ว เพราะว่า Morpheus เนี่ยมันเป็นตัวที่มาแรงมากๆ โดยเฉพาะในยุโรปและอเมริกาเนาะนะครับ
อืมใช่ครับ
ตัวเนี้ยเป็น tier บน tier สูงสุดเดียวกันที่ทำปีละครั้งได้ เห็นผลชัดเจนแล้วก็อยู่ได้นานมากๆนะครับ Morpheus มันเก็บได้ทั้งงานผิว งานยกกระชับ งานลดไขมัน
ถูกครับ ซึ่งนั่นก็คือเป็นเหตุผลนะครับที่คนไข้ของเราที่เอเทียเนี่ย
ครับ
เลือกใช้สิ่งนี้เยอะมาก
งั้นเดี๋ยวเรากลับขึ้นไปข้างบนกันก่อนดีกว่า เพราะว่าจริงๆนี่ยังไม่จบงานนะครับ แอบแวบลงมาแล้วก็จะขึ้นไปรับรางวัลข้างบนนะครับไปดูบรรยากาศในงานอีกรอบครับ
User Award สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ Atier Wellness